CEO จาก Classic Gold Future สวัสดีค่ะ คุณณัฐธีคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ดูเหมือนว่าวันนี้ราคาทองคำในช่วงของเปิดตลาดยุโรปมา ราคาจะค่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นต่อจากนี้นักลงทุนจะมองภาพของการลงทุนต่อจากนี้ยังไงดีคะ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำนะคะ ก็ต้องบอกว่าทางเทคนิคแล้วก็ถือว่าเป็นทิศทางขาลงนะคะ แล้วก็หลังจากที่หลุด 1,290 เหรียญ US ดอลลาร์ลงมา ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็หลุดแนวรับ 1,270 เหรียญลงมาอีกครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะมีการ rebound ขึ้นไปได้นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถผ่านที่ระดับ 1,290 เหรียญขึ้นไปนะคะทำให้วันนี้นะคะ พอเปิดตลาดยุโรปลงมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ก็มีแรงขายลงมาอีกครั้งนะคะ แล้วก็ลงไปทำจุดต่ำสุดเกือบแนวรับที่ระดับ 1,250 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ แล้วก็สำหรับราคาทองคำในตอนนี้นะคะ ก็มองว่า target ใหญ่ๆเนี่ย จุดในการที่ราคาทองคำจะมีโอกาสที่จะปรับลงไปในรอบนี้นะ ก็อยู่ที่ระดับ 1,180 เหรียญจนถึง 1,200 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าในก่อนหน้านั้นเนี่ยก็อาจจะมีการลักษณะ sideway down ลงไปนะคะ ก็ต้องดูติดตามประเด็นทางด้านสหรัฐอเมริกาด้วยว่าสำหรับเพดานหนี้นะคะ ว่าจะสามารถขยายได้ทันวันที่ 17 นี้ไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ไม่สามารถขยายได้ทันนะคะ ตรงนั้นอาจจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำได้นะคะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยประกอบกับทางเทคนิคแล้วที่ราคาทองคำหลุดแนวรับที่สำคัญลงมานะคะ ก็ถือว่าโอกาสที่จะปรับบวกนะคะ ก็อาจจะปรับบวกได้ไม่มากนัก ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นทางด้านว่าอาจจะไม่สามารถสรุปได้กันภายในวันที่ 17 นี้นะคะ แต่ว่าถ้าอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติมี ความชัดเจนเกิดขึ้น แล้วก็สามารถตกลงกันได้ก่อนวันที่ 17 นะคะ ก็ถือว่ายังเป็นปัจจัยที่อาจจะกดดันทองคำลงไปได้อีกค่ะ
ค่ะ คุณณัฐธีคะ ถ้าประเมินระยะภาพสั้นๆนะคะ วันนี้จะมีการพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจานะคะ ขยายเพดานหนี้กับวุฒิสภาถือว่าเป็นการรอบพูดคุยรอบพิเศษ ตรงนี้มองว่าการพูดคุยกันคืนนี้จะมีผลอย่างไรกับทองคำบ้างคะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็ต้องดูว่าการพูดคุยจะมีข้อสรุปอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดว่ามติที่ออกมามีข้อเสนอที่ดูสมเหตุสมผลในการประชุมรอบพิเศษนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้มีข่าวดีระยะสั้นได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเห็นเชิงนโยบายของทั้งสองพรรคก็ยังขัดแย้งกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะในการพูดคุยรอบนี้อาจจะมีอะไรที่มีความเป็นไปได้มากขึ้น
ค่ะ
ก็อาจจะดูว่าแนวโน้มในการผ่านวิกฤตวันที่ 17 ตุลาคมอาจจะมีความเป็นไปได้มากขึ้น ถ้าเกิดว่ามติที่ออกมาคืนนี้ดีนะ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะตัวที่จะส่งผลต่อราคาทองคำนะ ถ้าเกิดว่ามีมติที่ออกมาดีนะคะ อาจจะส่งผลลบต่อราคาทองคำลงไปได้อีกค่ะ
ค่ะ มองว่าคืนนี้ 1,200 ดอลลาร์ต้นๆเนี่ย คุณณัฐธีประเมินว่าน่าจะเห็นไหมคะ
สำหรับคืนนี้นะคะเราให้แนวรับที่ระดับ 1,250 เหรียญแล้วก็ 1,235 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะสองแนวรับนี้ก่อนนะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
1,265 เหรียญแล้วก็ 1,275 เหรียญค่ะ
ค่ะจุดตัดสินใจสำหรับนักลงทุนที่เป็น Gold Future ล่ะคะตอนนี้จะเป็นการเปิดสถานะแบบไหนคะจะซื้อหรือว่าจะขายก่อนดีคะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นทิศทางทองคำขาลงนะคะยังแนะนำว่าเน้นเปิด short position บริเวณแนวต้านนะคะก็คือถ้าราคาทองคำมีการ rebound ขึ้นมาบริเวณแนวต้านนะคะก็เน้นเปิด short position ลงมานะคะเพราะว่าในทิศทางขาลงแบบนี้เปิด short position จะได้เปรียบมากกว่าค่ะ
ค่ะได้ค่ะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับตัวของ Set 50 Future วันนี้ก็สามารถที่จะบวกขึ้นมาได้ช่วงท้ายตลาดหรือว่าตั้งแต่เปิดมาเลยนะคะดังนั้นทิศทางของวันพรุ่งนี้น่าจะสดใสเหมือนวันนี้ไหมคะ
ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะจริงๆแล้วสัปดาห์นี้ก็คาดว่าจริงๆทั้งหุ้นแล้วก็ทองคำนะคะทั้งสองอย่างก็น่าจะมีความผันผวนกันค่อนข้างมากนะคะแล้วก็จากที่ดูจากที่ตลาดมีการคาดการณ์นะจะเห็นได้ว่าหุ้นสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวบวกขึ้นมานะคะทุกตลาดแล้วก็ทองคำก็มีการปรับตัวลดลงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังมองว่า ตลาดก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีข่าวดีแล้วก็สามารถผ่านตัวเพดานหนี้ได้ทันวันที่ 17 นะคะก็เลยทำให้ตลาดหุ้นปรับบวกขึ้นมาได้นะเพราะฉะนั้นสำหรับ SET 50 นะคะในวันพรุ่งนี้ก็มองแนวรับที่ระดับ 1,000 จุดแล้วก็ 991 จุดนะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,013 จุดแล้วก็ 1,020 จุดค่ะ
ค่ะคุณณัฐธีคะประเมินทางคลาสสิกโกมีการประเมินไหมคะว่า Debt Ceiling หรือว่าการขยายเพดานหนี้ในวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะคะจะมีผลอย่างไรคะน่าจะเจรจากันได้ไหมคะ
สำหรับตรงนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ดูว่าแนวโน้มที่โอกาสที่จะเจรจากันได้ก็ยังมีอยู่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจรจาไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาต่อเนื่องสำหรับการตัวเครดิตต่างๆของสหรัฐอเมริกานะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามาดูกันในทางปฏิบัติแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะไม่สามารถผ่านได้วันที่ 17 นะคะก็สหรัฐก็จะยังไม่เกิด
ค่ะ
default ขึ้นในทางทันทีนะคะเพราะว่าก็ยังจะมีรายรับต่อมาเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะยังไม่เจรจาได้ภายในวันที่ 17 แต่ว่าก็มีเวลาที่อาจจะเจรจากันได้จนถึงปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้านะตรงนั้นก็อาจจะมีอยู่อาจจะไม่ได้เจรจาได้ภายใน deadline นะแต่ว่าก็สุดท้ายก็ต้องเจรจากันได้อยู่ดีค่ะ
ค่ะอาจจะต้องไปลุ้นกันอีกครั้งนะคะที่ 17 ตุลาคมนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณณัฐธีเท่านี้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณณัฐธี